พวกเรากินส้มตำส้มตำส้มตำไข่เค็ม สวัสดีพี่น้อง ตุย สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ในเกม Free Fire อยู่ในอยู่กับผมได้เพชรไหมครับ Free Fire เลยเนี่ยตุ๊ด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  อยู่นะครับตัว เพชรทวน ไม่ จุ๊บ จุ๊บ เดี๋ยวเราไปดูในโหมดเอ่อ ยานคนชิวกันก่อนดีกว่า ยานคนชิวเนี่ยคือผมเนี่ยไม่ค่อยเข้าไปเล่นบ่อยนักนะ เสียงพัดลมเข้าเข้าไมค์นะ ก็ทนฟังไปก่อนนะเสียงพัดลม เอ็ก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  ตุ๊ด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  เออ นี่ก็คือท่ากบนะครับในในที่อยู่ในกิจกรรมกบครั้งที่แล้วนะ นะก็คือเป็นท่าเท่มากเลยนะครับขี่กบกระตอกกระตอกกระแตก What the fuck is that? ขี่กบมาแล้วจ้า มาดิ ไม่มีเสียงใช่ไหม
Say goodbye ได้เหรอ
เสียงมันหนวกหูมากเลยทุก เสียงมันหนวกหูมากเลย อะไร ก็ใครก็อยากเล่นกับผมแล้วก็ จะทิ้งชื่อไว้คุยชื่อไอดีเลยชื่อเลย
เธอที่ ตาย
เฮ้ยมันขับรถอะ โอ้ยมันก็โดนไม่ขึ้นเอาโดดขึ้นแล้วเนี่ย ก็นะครับใครอยากเล่นกับผมก็ ผมก็มี ยู ไอ ดี ให้ตอนท้ายนะครับ ก็เปียงเปียงเปียง นะครับ แอคจังแอคจัง ใครมาขับรถได้ มันไปไหนกันวะ
ขับรถอ่ะ พี่มันจะขับรถพี่พี่ขับรถพี่ พี่มันจะขับรถ พี่พี่
อะไรพี่
พี่
เอาไป
รถพี่ อ่ะมีคนมาซ้อนเปล่านะ
มันก็จะมาดูนะ
ไม่ได้
ก็อันนี้ก็จะเป็นนั่งแบบชิวๆนะ ผมก็จะไม่มีอะไรทำนะก็จะเป็นแค่นี้ชิวๆ ชิว ชิวครับชิว เราจะไปกินส้มตำส้มตำเราเราจะไปโดดน้ำโดดน้ำ ใช่ เราจะกินส้มตำส้มตำ คือมึงขนาดนั้นคือมึงไม่ต้องใช้เรือก็ได้ เราจะกินส้มตำส้มตำมึงไปกับเปล่าพ่วย ไม่ใช่ตัวละครเดียวกัน เลยกบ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  กบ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  กบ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  ไอ้นี่มันก็ชวนไม่ได้อีกแล้ว เรื่องของยาแล้ว
เลย สู้เลย แน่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 มายืนตรงนี้มายืนมายืน
พวกพี่ทำอะไรกันนะพี่พวกพี่จะเอาเสาแล้วพี่
มานั่งมานั่งมานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้
พวกพี่จะเอาเสากันเหรอ
มานั่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่
มันไปไหนวะ
โย โยแฮมสเตอร์โย โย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 กดนั่งดิกดนั่งกดนั่งกดนั่ง นั่ง
กูแอกเลยวะ
นั่ง มานั่งหน่อยมานั่งหน่อยมานั่งมานั่งมานั่ง
ลงไปมาก็
ไปนั่งไปนั่งไปนั่ง เฮ้ย
ใครทำอ่ะใครทำอ่ะ ใครเป็นคนทำอ่ะ
มึงทำไม่ใช่กู
เนย เนย
กี่กบเล่นดีกว่า เดี๋ยวแม่มาแล้ว ว้าวอาจจะ เคยหาสถานสถานที่สงบสงบแหละ
จะบอกว่าฉันทำไมดีใจดูเมียลอง
ไป
แต่เรือทำไมเล่นนอนเลยเบื่อใจเร็วเด
มัน ไม่ดูไม่ดูนะ ตัวเราจะเป็นคนตั้ง What the fuck ใจเงี้ย
เราอยากตีอะทำไมทำไมตีอะ ไม่โดนตีครับผม ตายแล้ว
หลวง ไม่หลง ชุดเดียวไม่เห็นไหม
ลิ้นหมดอะไร โอ้ยไม่ตายพ่อมาสันดาน อือหือกูหัก
เห็นไหม โอ้ยใช้ใช้งานไม่ได้
โตเลย จะเอาอันนี้เลยไปปัดหัว
หัวน่ะ
อืมกูเบียร์ช่วย
เอออีหัวหน้าก็หัวเยอะ
ทั้งโคงอ่ะ เฮ้ยมันคือเยอะๆเหรอวะ
สวยมากผู้สาวหัวใหญ่
โอ้ยกูอยากกูจะเอาผมอันนี้ไปไปทำตรงอื่น โอเคอุ้ยผู้บ่าว ผู้บ่าวคะมีเมียยังคะ
สามสามนี่ก่อน อันนี้มันนี่มันนี่ซ่าซ่าซ่า
ผมไม่ถือเกย์อ่ะ
ตีไปตีไปตี
ไม่ผมไม่ได้ยินเมื่อกี้ไม่รู้พูดอะไร
ให้กูขึ้นไปนะ ขึ้นไปดิไอ้ เราจะไปส้มต้น
เอาผมไป ดีอะเดี๋ยวได้ อุ้ยไปเอาคนดีวะอุ้ยกูกาอยู่คนเดียวนะไม่อยากไปนะ กูเอาทรงผมอันนี้เลยปัดปัดปัดหัวเข้า เป็นกะลีเหมือนกันเลยแฮะ
หมวกกันน็อกป้องกันชีวิตแต่
ก็ test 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 what the fuck ดูค้างค่อยค่อย เออ สวัสดีครับทุย เมื่อเปิดสวัสดีครับทุกคนนะเนี่ย ช่องกูเมื่อเปิดสวัสดีครับทุกคน ช่องกูนี่มันรันทดชัด ช่องช่องรันทดช่องรันทด
ฉันยังเหลือตรงอึ่งให้เธอ
เออเออเออเอาค้างเอา นี่นี่เป็นโรงหนังว่ะ พวกเราจะไปกินส้มตำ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  ลูกชิ้น เออเคี้ยวเลยว่ะ สู่ความว่างว่างอันไกลโพ้น การติดอันไกลโพ้น What the heck เกิดจริง ต้องหาพื้นที่ดีๆกูบอกหาพื้นที่ดีๆไม่ใช่ ลากจุกระ มาแล้วแล้วกันเออเออ เพื่อเราจะไปกินส้มตำ เราจะไปกินส้มตำ ส้มตำไข่เค็ม ไป ชิดเราจะต้องไปให้ไว้แล้วจุบจุบ ไม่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  ไม่จิ้ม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  พวกเราจะจิ้ม โอ้โหวนเวียน มันตั้ง เป็นทีละสิบนาทีแล้วนะวนเวียนอยู่นี่สิบสามนาที
โอ้โห
ดูสิบเปอร์เซ็นต์
ตายดิ
โอ้โอ้ไม่ก็ไม่ก็ กูมันเคยในห้องจัดสรรเลย
โอนาบาโอลาเด
ใครไม่ลองเพลง ใครก็ไป จะโอ้ตวงตวงตวงขี่กบ
โอนาบาสโก
เกรู้แล้วใคร ไอ้ ว่าสักครั้ง อะไรกันผมปาดกันเลยอ่ะเจ็บจังเลยอ่ะเจ็บจังมากเลยครับเจ็บจังมากเลยสวย
พูดอะไรทั้งนั้นดิ
I walk from the
แกเอา
ตุ๊ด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  I want to walk to the
อืม
ชอบเกเรครับ มหาเทพชนบุรี ไม่ได้พูดกับกล้องเลยสวัสดีครับทุกคนในช่องบัง
ใช่
อะไรวะ
ไหนวะ ใช่
เสียงคนกระโดดเรียบร้อยแล้วคนดู จบวัน เดี๋ยวต้องเข้า intro ใหม่ด้วยว่า ไปไป intro ปิดคลิปเลย